วันนี้จะพูดเรื่อง ตำนานวันสงกรานต์ให้ฟัง เพราะว่ามีสมาชิก ขอมา ก็เลยจะเล่าเรื่องนี้วันนี้ถือว่าเป็นนิทานสั้นๆแล้วก็ฟังเป็นความรู้ประดับความรู้ในวันปีใหม่ของไทยคือวันสงกรานต์ สงกรานต์คำคำนี้แปลว่า ย่างขึ้น ก้าวขึ้นข้ามขึ้น หมายถึงดวงอาทิตย์นั่นน่ะโผล่ขึ้นมาแล้วก็ส่องแสงลงมาบนโลกเป็นศักราชใหม่วันใหม่ ข้ามขึ้นวันใหม่ก้าวขึ้นวันใหม่ ก้าวขึ้นปีใหม่ นั่นคือความหมายของสงกรานต์ สงกรานต์จึงถือว่าเป็นปีใหม่ของไทยแต่ก่อน แต่ที่เขาเปลี่ยนไปเป็นวันที่หนึ่งมกราคมปัจจุบันนี้ก็เพื่อให้เข้ากับสากล จึงเปลี่ยนไปเป็นหนึ่งมกราจริงๆแล้ว วันที่สิบสามเมษายนนี่คือวันสงกรานต์นี่คือวันปีใหม่ของไทยเลยนะ เป็นประเพณีวัฒนธรรมมาแต่ก่อน แต่ว่าสงกรานต์นี้มีกำหนดอยู่สามวัน คือวันที่สิบสามนี่ก็เป็นวัน ก้าวข้ามศักราชใหม่หนึ่งสู่ศักราชใหม่หนึ่งดังกล่าวมาแล้ว วันที่สิบสี่นี่ก็เป็นวันเนาเนาคำนี้ก็แปลว่า ว่างแปลว่า อยู่เฉยๆแปลว่าไม่ต้องทำอะไร ในวันที่สิบสี่นี้ก็เป็นวันที่พระอาทิตย์อยู่ที่ศูนย์องศานะคือตรงเลย พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ ในวันที่สิบห้าจึงเป็นวันเถลิงศกใหม่ คือเริ่มต้นใหม่ ของปี เพราะฉะนั้นในวันสงกรานต์สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่ก็ถือว่าเป็นประเพณีปีใหม่ ของไทยลาว เขมรหรือว่าพม่า เป็นวัฒนธรรมมาแต่ก่อนโน้น จึงเป็นประเพณีทำบุญ ท่านบอกว่า เป็นวันที่ให้ชำระล้าง สิ่งสกปรก บาปต่างๆซึ่งก็แต่ก่อน ทำมาหนึ่งปีนั้นได้ทำสิ่งอะไรไว้ที่ไม่ดีไม่งามก็มาชำระล้าง ด้วยการทำบุญบ้าง ชำระล้างด้วยการให้บ้าง การล้างสิ่งสกปรกไม่ดีนะถ้าเป็นวัตถุก็ทาง วัดวาอารามก็ปัดกวาดเช็ดถูวิหารลานเจดีย์โบสถ์กุฏิวิหาร ให้สะอาดหมดจด ถ้าอยู่ในบ้านก็เป็นบ้านเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นห้องน้ำอะไรก็ขัดสีให้สะอาด พร้อมที่จะ ใช้งานได้ ทุกเวลา ถ้าเป็นทางจิตใจก็ชำระ สิ่งไม่ดีไม่งามออกจากจิตใจ เรียกว่า ทำให้ใจสะอาดไม่เคยมีศีลก็ทำให้มีศีลมีสมาธิมีปัญญาที่จิตที่ใจ ไม่เคยมีบุญก็ทำบุญทำทานถวายสังฆทานเป็นต้น นอกจากนี้นอกจากทำบุญให้กับตัวเองเข้าวัดเข้าวาถวายสังฆทานแล้วก็ยังทำบุญอุทิศให้กับญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเรียกว่า บังสุกุล กระดูกใครมีกระดูกใครมีรูปพ่อแม่ก็เอาไปให้พระบังสุกุลหวังว่า บุญกุศลสิ่งดีงามจะถึงกับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นเป็นประเพณีวัฒนธรรม มาแต่ก่อน นะอันนี้คือเป็นวันสงกรานต์เลย แต่ทีนี้วันสงกรานต์นี่มีตำนานเรื่องเล่าหรือว่ามีที่มา เพราะฉะนั้นวันสงกรานต์นี่ถ้าจะว่าตามที่มาแล้ว ก็เป็นวันที่ท้าวกบิลพรหมนั้นถูกตัดศีรษะเลยในวันที่สิบสามนี่นะ อ่า เพราะว่าไปพ่ายแพ้ในการพนันกับธรรมบาล ผู้ที่มีปัญญามาก ทีนี้เขาจะพ่ายแพ้อย่างไรหรืออมีที่มาอย่างไรนั้นนะต้องย้อนไปในอดีต ที่ถูกบันทึกมาเป็นยุคเป็นยุค จนถึงยุคที่รัชกาลที่สาม ในยุคนั้นก็ได้มีบันทึกไว้ในแผ่นศิลาแล้วก็มา ตั้งไว้อยู่ที่วัดเชตุพนปัจจุบันนะ ซึ่งก็เขียนตำนาน ต่อต่อกันมา ทีนี้เนี่ยตำนานนั้นนะมีเรื่องเล่า ไว้อย่างนี้ว่า มีอยู่วันหนึ่ง เศรษฐีทั้งสองสามีภรรยานั้นน่ะอายุได้กลางคนแล้วมีทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก แต่ว่า เป็นเศรษฐีที่ไม่มีบุตร เขาจึงคิดที่จะมีบุตรจึงปรึกษากับภรรยา ในวันนั้น ผู้เป็นภรรยาเศรษฐีจึงบอกว่า ต่อไปนี้ จะรักษาศีล ผู้เศรษฐีก็บอกว่าต่อไปนี้จะไม่ดื่มสุราเมลัย เพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นพร้อมแล้วก็จะได้มีบุตร ในขณะเดียวกันบ้านข้างๆซึ่งเป็น ผู้ที่ชอบดื่มสุราเมรัย เมื่อเมามายมาแล้วก็มักจะพูดถากถางเศรษฐีด้วยคำพูด เช่นว่า ท่านน่ะเป็นเศรษฐีผู้มีทรัพย์มากแต่ว่าเป็นผู้ไม่มีบุตร เราถึงแม้ยากจนก็ยังดีกว่าท่านที่เป็นผู้มีบุตร เมื่อเจ็บป่วย จะต้องตายไปก็ยังมีคนดูแลรักษา เจ็บไข้ แต่ว่าท่าน ไม่มีผู้ดูแลรักษา ต่อให้มีทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมากเมื่อตายไปแล้วก็ยังตกไปสู่ผู้อื่นไม่เป็นของตนไม่นำไปได้ในภพหน้า เพราะฉะนั้นมองอย่างไรก็ตามเราถึงเป็นผู้ยากจนก็ยังดีกว่าท่านผู้เป็นเศรษฐี อย่างนี้เป็นต้น ทำให้เศรษฐีก็มีความสลดใจ จึงไม่ลดละความพยายามที่จะมีบุตร จึงไปขอบุตรอีกครั้งหนึ่งกับต้นไม้ไทร สมัยก่อนนั้นคนนี่เมื่อไม่มีบุตรแล้วก็ จะไปขอบุตรกับต้นไม้ที่ใหญ่ๆเพราะว่าเชื่อว่าในต้นไม้นั้นมีรุกขเทวดาที่จะช่วยได้ให้ตัวเองมีบุตรอันนี้ก็มีตำราหลายเล่ม มีนิทานหลายเรื่องที่เล่าไว้ ว่าไปขอกับต้นไม้แล้วได้บุตร ครั้งนั้นเศรษฐีกับภรรยาก็พาบริวาร ไปที่ต้นไทรในวันหนึ่ง พร้อมด้วยเอาข้าวสารนี่ล้างน้ำตั้งเจ็ดรอบเขาบอกอย่างนั้น ให้สะอาดแล้วก็ไปหุง เพื่อเป็นข้าวอันบริสุทธิ์จะถวายบูชาบวงสรวงต่อเทวดาที่อยู่ต้นไทรนั้น พร้อมด้วยสิ่งต่างๆอย่างอื่นด้วย ในครั้งนั้นบอกว่าเมื่อบูชาแล้วเทวดาที่อยู่ในต้นไทรนั้นก็เลยขึ้นไปหาพระอินทร์ ที่สวรรค์ ขอร้องพระอินทร์ว่าเศรษฐีทั้งสองนี้มีความประสงค์อยากจะมีบุตรขอท่านทั้งหลายจงประทานบุตรให้กับเศรษฐีทั้งสองนี้ด้วย ครั้งนั้นแหละพระอินทร์จึงส่ง ธรรมบาลลงมาจุติที่ท้องของภรรยาเศรษฐีนั้น ธรรมบาลนี้ในเวลาต่อมาก็ได้เกิดออกมา ธรรมบาลคำนี้แปลว่าปาละคำนี้แปลว่ารักษา ธรรมะก็คือธรรมะ แปลรวมก็คือผู้รักษาธรรม นะ เมื่อเขาเติบโตได้เจ็ดปีแล้ว เขาก็ได้ไปเรียน ไตรเพทจบไตรเพทเพราะว่าเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดมาก ต่อมาเขาก็ได้สอน มงคลให้กับ ชาวเมือง มงคลนี่ก็แปลว่าความดีความเจริญสิ่งไหนดีสิ่งไหนเจริญเขาก็ได้บอกแก่ชาวบ้านเมื่อไปประกอบพิธีไปกระทำแล้ว ชาวบ้านก็เจริญรุ่งเรืองมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความสุข จึงชื่อของเขาจึง ดังไปทั่วพระนครเลยทีเดียว ในครั้งนั้น ชาวเมืองกลุ่มหนึ่งก็ยังศรัทธาในท้าวกบิลพรหม กับท้าวมหาพรหม ซึ่งตอนนั้นท้าวกบิลพรหมคิดว่า ไอ้เด็กน้อยคนนี้ เก่งมาจากไหน ถึงประกาศมงคลกับชาวเมือง นะเพราะว่าก่อนหน้านั้นตัวเองก็ได้บอกความมงคลแก่ชาวบ้านเหมือนกันแล้วก็ทำให้ชาวบ้านเคารพนับถือ แต่ครั้งนี้มีเด็กน้อย ผู้เกิดใหม่ มาเป็นคู่แข่งเสียแล้ว จึงลงมาท้าประลอง ปัญญากับ ธรรมบาล โดยท้าวกบิลพรหมนี้ผูกปัญหามาสามข้อ สามข้อนี้ ถ้าถามธรรมบาลแล้ว ธรรมบาลตอบไม่ได้ ธรรมบาลต้องตัดคอตัวเอง แต่ถ้าธรรมบาลตอบได้ ท้าวกบิลพรหมก็จะตัดคอตัวเองเหมือนกัน เนี่ยพนันกัน ปัญหานั้นมีอยู่ว่า เวลาเช้าราศีอยู่ที่ไหน เวลาเที่ยง ราศีอยู่ที่ไหน เวลาเย็น ราศีอยู่ที่ไหนนี่คือข้อปัญหา ที่ท้าวกบิลพรหมถามต่อ ธรรมบาล ตอนนั้น ธรรมบาลก็รับปากแต่ว่า จะเฉลยปัญหานี้ภายใน เจ็ดวัน ปัญหานี่ก็เลยเป็นเครื่องที่ ธรรมบาลนั้นคิดไม่ออกว่าหนึ่ง ตอนเช้าราศีอยู่ที่ไหนสอง ตอนเที่ยงราศีอยู่ที่ไหนสาม ตอนค่ำราศีอยู่ที่ไหน ในวันที่หกเขาก็เลย หนีเข้าป่าไป แล้วก็ไปทำสมาธิ คิดทบทวนเรื่องปัญหา พักอยู่ที่ใต้ต้นตาลต้นหนึ่ง ในต้นตาลต้นนั้นก็มีนกอินทรีสองผัวเมีย ที่ทำรังอยู่ตรงนั้น คือก่อนหน้านี้ธรรมบาลเขาจะรู้ภาษาของนก เพราะว่าเขาจะไปอยู่ที่ต้นไทรเป็นประจำนะเมื่อนกคุยกันอะไรนี่เขาจะรู้ภาษาของนกว่านกเขาคุยอะไรกัน ในครั้งนั้น นกอินทรีสองผัวเมียก็ได้คุยกัน โดยตัวเมียนั้นถาม ตัวผู้นั้นว่า พรุ่งนี้เราจะไปหากินที่ไหน ฝ่ายตัวผู้ ก็บอกว่า พรุ่งนี้ไม่ต้องไปหากินที่ไหนหรอกเพราะว่า ธรรมบาลนั้นจะจะแพ้พนันท้าวกบิลพรหม เมื่อเขาถูกตัดคอแล้วเมื่อเขาเอาศพมาทิ้งในป่าช้าเราค่อยไปกินเนื้อของธรรมบาล ว่าอย่างนั้น ฝ่ายตัวเมียนี่ก็บอกว่า เพราะเหตุไรเขาถึงตัดคอธรรมบาล ตัวผัวนั่นก็บอกว่า เพราะว่าธรรมบาลนั้นตอบปัญหา ที่ยากของท้าวกบิลพลสามข้อไม่ได้ ตัวเมียก็ถามว่า แล้วปัญหาสามข้อนั้นคืออะไร พี่ตอบได้ไหม ตัวผู้นั้นก็ตอบว่าตอบได้ ปัญหาเขาถามมาว่า หนึ่ง ตอนเช้าราศีของมนุษย์อยู่ที่ไหน สอง ตอนเที่ยงราศีของมนุษย์อยู่ที่ไหน สาม ตอนค่ำราศีของมนุษย์อยู่ที่ไหน แล้วราศีอยู่ที่ไหนล่ะ อินทรีตัวผู้ก็เลยตอบว่า ตอนเช้าราศีอยู่ที่หน้า ตอนเที่ยงราศีอยู่ที่หน้าอก ตอนค่ำ ราศีอยู่ที่ เท้า ในขณะที่สอง นกอินทรีผัวเมียนั้นน่ะ สนทนากันนั้นธรรมบาลก็ตั้งใจฟังอยู่ก็เลยชื่นใจขึ้นมาได้คำตอบแล้ว ในวันรุ่งขึ้น ก็จะไปตอบปัญหาท้าวกบิลพรหม นั่นแหละ ทีนี้อันนี้เป็น บุคลาธิฐานถ้าเป็นธรรมาธิฐานก็เป็นปริศนาธรรมไอ้ปัญหาสามข้อนี่ ที่ว่าตอนเช้านี่ราศีอยู่ที่ หน้านี่หมายความว่า อายุของคนจะแบ่งเป็นสามอายุช่วงอายุนะ ตอนเช้าหมายความว่าอายุช่วงเด็กๆเด็กๆนี่ก็ ราศีอยู่ที่หน้าหมายความว่าต้องรักษาหน้า ไว้ ก็ไปเรียนหนังสือทำหน้าที่ของตัวเอง เป็นเด็กก็คือเรียนหนังสือ เรียนรู้วิชาชีพแล้วก็รักษาพรหมจรรย์ ไว้รักษาหน้าพ่อแม่เอาไว้นะเพราะว่าจะไม่ไปเสพยาจะไม่ไป ทำในสิ่งที่ไม่ดีผู้หญิงก็รักษาพรหมจรรย์ไว้อย่าเสียตัวแต่น้อยอะไรประมาณนี้ คือรักษาความงามของตระกูลเอาไว้รักษาหน้าของตัวเองเอาไว้ให้มันสวยมันงาม สิ่งไหนไม่ดีก็ล้างออกชำระออก เปรียบเหมือนคนล้างหน้าให้ใสให้สะอาดไปมองใครก็กล้ามองไปเสนอหน้าที่ไหนก็มีความแก้วกล้าเพราะว่าเป็นผู้มีศีลเป็นผู้ สะอาดปราศจากมลทินต่างๆอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เรียกว่าช่วงอายุยังน้อยนี่คือทำ เหมือนกับว่าเป็นช่วงเช้าคือคือราศีอยู่ที่หน้า ทีนี้ ตอนเที่ยงที่เป็นปริศนาธรรมนี่ราศีที่หน้าอกก็หมายความว่าช่วงอายุกลางคนในเมื่อได้แต่งงานแล้วมีบ้าน มีรถมีลูก มีหน้าที่การงานก็คือรับผิดชอบลูกเมียรับผิดชอบหน้าที่การงาน รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ครอบครัวนั้นดีขึ้น นะทั้งเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกแล้วก็หน้าที่การงานก็ต้องทำ เพื่อนฝูงญาติมิตรสังคมต่างๆนี่ทุกสิ่งทุกอย่างจึงอยู่ที่หน้าอกต้อง ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เรียกว่าราศีอยู่ที่หน้าอก คือหมายถึงจิตใจภาวะของจิตใจต้องหนักแน่นต้องเข้มแข็งมีขันติมีความอดทน อย่างนี้เป็นต้น นี่คือ ปริศนาธรรม ราศีอยู่ที่หน้าอก ทีนี้ตอนค่ำ ราศีอยู่ที่เท้าคำว่าเท้าเนี่ยก็เป็นเครื่องเครื่องหมายของการเดินไปสู่จุดหมาย ที่ดี เพราะฉะนั้นคนที่มีอายุเยอะแล้วบางที ตลอดชีวิตมาก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างไปหลายอย่างมีประสบการณ์ลาตีนาน จึงมักจะเข้าวัด ฟังธรรม เตรียมเสบียงบุญไว้สร้างบุญสร้างกุศล สิ่งไหนไม่ดีในอดีตก็ชำระล้างไปด้วยการทำบุญกุศล เรียกว่ากลบล้างหรือว่าชำระบาปที่ทำมา นั้นให้มันจืดมันจางมันหายไปให้ตามไม่ทัน ถ้ามันสกปรกก็ล้างออกถ้ามันเป็นสนิมก็เคาะให้มันใหม่อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการรักษาศีลการให้ทานการภาวนาการเข้าวัดฟังธรรมช่วยวัดช่วยวาช่วยศาสนาเหล่านี้เป็นต้น ถือว่าเป็นการล้างเท้า คือชำระทางให้เดินได้คือชำระสิ่งที่จะนำพาไปนะคำว่าเท้าเนี่ยนำพาไป พาไป ตาม พระพุทธองค์ตรัสก็หมายถึงว่าให้เดินในมรรคมีองค์แปดก็ใช้เท้านั่นแหละเดินก็ต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญาจึงได้ชื่อว่าเดินในนั้นจึงเป็นความสะอาดเป็นการล้าง ล้างสิ่งที่ ให้ตัวเองพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้านะหมายถึงบุญกุศล ต่างๆนะสะสมไว้ เพื่อจะเดินไปให้ถึงจุดหมาย คือสวรรค์นิพพานในเบื้องหน้าอย่างนี้เป็นต้น ราศีนั้นนะจึงอยู่ที่เท้า ในตอนค่ำ ถ้าจะว่าราศีคำนี้ก็แปลว่า เป็นหมู่ เป็นหมู่เป็นหมวด แห่งความดีต่างๆ เพราะฉะนั้นช่วงเช้านี่ก็ หมายถึงว่าชีวิตคนช่วง แรกเริ่มยังเป็นเด็กนี่ก็ให้ความดีมันเกิดอยู่ในการศึกษาเล่าเรียนรักษา ความเป็น คนดีเอาไว้ พอกลางคนนี่ก็รับผิดชอบหน้าที่การงานครอบครัว ตอนค่ำสู่ทานสู่ศีลสู่ภาวนาเพื่อเป็นกุศลไปในเบื้องหน้า ก็ประมาณนี้นะอันนี้เป็นปริศนาธรรม ทีนี้ย้อนไปที่นิทาน เมื่อธรรมบาลนั้นไปตอบ ปัญหากับท้าวกบิลพรหมอย่างนี้แล้ว ปัญหานั้นก็ถูกเฉลยอย่างถูกต้อง ท้าวกบิลพรหมก็ได้รับความพ่ายแพ้ ธรรมบาลนะจึงต้องยอมตัดหัวของตัวเอง แต่ถ้าว่า ศีรษะ ของท้าวกบิลพรหมนั้นถ้าตกลงไปในพื้นดินแล้วก็ จะเกิดให้ไฟไหม้ ถ้าตกลงไปในน้ำก็จะเกิดให้น้ำทะเลนี่ แห้งไปเลย ถ้าโยนขึ้นสู่อากาศอวกาศก็จะทำให้ อากาศแปรปรวนฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล จึงต้องใช้พานไปรองรับไว้นะให้อยู่ในพาน คือรักษาไว้ให้อยู่ในพานไม่ตกไปที่ใด ทีนี้ท้าวกบิลพรหมก็ยอมรับในการตัดศีรษะของตัวเองเพื่อ อ ยอมรับความพ่ายแพ้ ปัญหาที่มาท้าธรรมบาลนั้นจึงเรียกลูกสาว ทั้งเจ็ดคนมา ลูกสาวทั้งเจ็ดคนนั้นน่ะ เขามีชื่อเขา พี่ใหญ่ของเขาก็ชื่อว่า นางทุงสะเทวี ประจำวันอาทิตย์ คนที่สอง ชื่อนางโคราคะเทวี เป็นธิดาประจำวันจันทร์ คนที่สาม นางรากะสกะเทวี เป็นธิดาประจำวันอังคาร คนที่สี่ นางมณฑาเทวีเป็นธิดาประจำวันพุธ คนที่ห้า นางกิรินีเทวีเป็นธิดาประจำวันพฤหัสบดี คนที่หก นาง กิมิทา เทวี เป็นธิดาประจำวันศุกร์ คนที่เจ็ด นางมโหธรเทวี เป็นธิดาประจำวันเสาร์ โดยธิดาทั้งเจ็ดเนี่ย จะเป็นผู้ที่ นำศีรษะของท้าวกบิลพรหมเนี่ย หลังจากที่ตัดศีรษะแล้ววางบนพานเนี่ย ก็จะ เวียนขวาทำประทักษิณ รอบภูเขาสิเนรุ หลังจากนางทุงสะเทวี ผู้เป็นพี่ใหญ่ของธิดาทั้งเจ็ด ซึ่งเป็น ธิดาวันอาทิตย์นั้นน่ะ ได้แห่ ศีรษะของท้าวกบิลพรหมผู้เป็นบิดาในรอบเขาสิเนรุ หนึ่งรอบแล้ว ก็อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่ มณฑป ในถ้ำคันธุลีเขาไกรลาศ นั่นแหละทีนี้ก็เลย หลังจากนั้นสามร้อยหกสิบห้าวันหรือเป็นปีหนึ่ง ธิดาทั้งเจ็ดของท้าวกบิลพรหมก็จะผลัดกันมา นำศีรษะของบิดาของตนนั้นน่ะ ทำประทักษิณรอบ เขาสิเนรุนั้นครั้งหนึ่ง แต่ทีนี้ในปีนั้นวันที่สิบสาม เมษายนนั้นน่ะตรงกับวันไหน ธิดาผู้มาอัญเชิญ ศีรษะ ของท้าวกบิลพรหมที่ วางไว้บนพานนั้นน่ะก็จะเป็น นางวันตามวันที่กล่าวมาแล้ว นะคือนางทุงสะเทวีนี่ก็จะเป็นวันอาทิตย์ นางโคราคะเทวีนี่ก็จะเป็นธิดาวันจันทร์เป็นต้นนะ ทีนี้ถ้าวันสงกรานต์คือวันที่สิบสามนั้นตรงกับวันไหน ธิดาของวันสงกรานต์ก็จะเป็นวันนั้น ก็เลยเป็นประเพณีวัฒนธรรมมาจนถึงทุกวันนี้ อันนี้เป็นนิทาน เล่าตำนานของสงกรานต์นะ เราจึงถือเป็นวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่มาจนถึงทุกวันนี้ดังกล่าวมาแล้วเพราะฉะนั้นสรุปแล้วในปีใหม่ศักราชใหม่ ของไทยนี่หรือว่าบริเวณที่ประเทศไทยอยู่นี่ ก็ช่วงวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่ก็จะเป็นวันที่ดวงอาทิตย์เข้าสู่ศูนย์องศาแล้วก็จะเริ่มปีใหม่ทุกครั้งทุกครั้งไป นะเพราะฉะนั้นจึงเป็นวันปีใหม่ของไทยเราจึงเป็นประเพณีวัฒนธรรม ล้างหน้ากันนี่แหละคำว่าสาดน้ำล้างหน้านี่ก็หมายความว่าล้างสิ่งสกปรกออกไป สิ่งไหนที่เป็นบาปสิ่งไหนที่เป็นสกปรกสิ่งไหนที่ไม่เป็นมงคลก็ล้างชำระล้างออกไป นี่คือวันสงกรานต์จึงมีการรดน้ำกันนะดำหัวกันอย่างเช่นว่าบุคคลที่มารดน้ำพระ พุทธรูปรดน้ำพระสงฆ์นี่หมายความว่าสิ่งที่ไม่ดีก็ขอขมากรรมต่อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระท่านให้โอกาสรดน้ำลงไปในมือนั่นก็หมายความว่าท่านให้โอกาส พวกเราได้ขอขมากรรม แล้วก็ท่านได้ให้อภัย สิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ตามฐานะ จึงมีประเพณีวัฒนธรรมสงน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือขอขมากรรมนั่นแหละ ผู้ใหญ่ให้สงก็ถือว่าท่านให้โอกาสพวกเราได้ทำความดี ให้พรพวกเราให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้พวกเราตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในความสะอาด แล้วสิ่งสกปรกนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางวัตถุนี่ก็เป็นการล้างด้วยน้ำทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเหงื่อใครแล้วก็ใช้น้ำไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ติดที่เสื้อที่ผ้านี่ก็ใช้น้ำล้างออกให้หมดจด เหลืออยู่แต่ความสะอาดหมดจดก็จะเป็นชีวิตที่ดีงามนะอยู่ได้ นี้ถ้าเป็นทางวัตถุถ้าเป็นทางธรรมนี่ก็คือชำระล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบาปออกจากจิตจากใจ เมื่อบาปออกจากจิตจากใจแล้วก็จะอยู่ในฐานะที่ว่าอยู่สบายอยู่เป็นสุข นั่นแหละจึงมีประเพณีวัฒนธรรมเป็นวันสงกรานต์นะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นวันสงกรานต์แต่ละปีแต่ละปีทุกคนจึงมานิยมทำบุญ เพราะว่าเชื่อว่าบุญนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญที่จะชำระล้างที่จะทำความสะอาดให้ปรากฏขึ้นที่จะทำให้มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น แต่สิ่งที่เรียกว่าบาป สกปรกเป็นอกุศลต่างๆก็ ถึงผิดถึงพลาดมาก็พยายามล้างแล้วก็เริ่มใหม่ทุกที เราจึงแนะนำกันให้มาสู่ศีลสู่ธรรมสู่ทานสู่ศีลสู่ภาวนาเพื่อเป็นกุศลไปในเบื้องหน้า หรือก็จะมีภพหรือว่าชาติชีวิตที่ดีงามเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอ ฝากไว้กับบุคคลที่สนใจในวันสงกรานต์ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมเป็นเรื่องเล่าเป็นนิทานก็ฟังเป็นนิทาน นะก็ขอความสุขสวัสดีจงมีกับผู้ฟังทุกท่าน ขอให้วันสงกรานต์วันปีใหม่ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ทุกคนจงตั้งอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็มีทานมีบุญกุศลพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแหงทุกท่านทุกคนด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทั่วทั่วกันทุกท่านทุกคนสะทาโสถีภวันตุเต